คุณนายบาคาร่า
เนี่ยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายบาคาร่า วันนี้เราจะมากินนางาเรโซเมงค่ะ นางาโซเมงเป็นอาหารของญี่ปุ่น ที่แบบว่าไหลมาจากลำธารนะให้เราคีบให้มันได้ แล้วก็ต้องกินกับ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> ที่เขาเตรียมไว้ให้นะ จะอร่อยมากแค่ไหนนั้น และบรรยากาศจะดีแค่ไหนนั้น เพราะว่ากันว่าที่นี่มีลำธารให้เราดูด้วยล่ะทุกคน ถ้ามีโซแมงแล้วก็ต้องมีลำธารเนาะ เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ทางเข้าก็คือสวยมาก ดูสิไม้ไผ่เต็มเลย
บรรยากาศดีเวอร์ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนฝนตกเลยอะแต่ว่าฝนไม่ได้ตกนะ อืมเราก็ได้ดูน้ำตก
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศที่座れるんかなนั่งได้หรือเปล่า มีโต๊ะให้นั่งดูน้ำตกนี้ด้วย แค่มีน้ำตกก็เพียงพอแล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้เรามากินนาราชิโซเมนนะคะ เป็นอาหารของญี่ปุ่นที่กินในหน้าร้อนค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะโมมิจิก็เป็นสีเขียวด้วย ดูเลยนะคะ夏って感じですね。あの、あの、そうめん頼みましたので、待つ時間は周り見て楽しむことできます。ด้วยอ่ะもみじもみじ。ใบไม้ที่มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอะค่ะ赤色に変わる。秋なので。有名なで、神様神社。綺麗だね。もう滝だけで十分じゃん。
รู้สึกว่ามันตกเลยอะ なんかこう、ちょっとまで暑かったのに、ここだとすごく涼しい。楽しいです、涼しいです。流しそうめん楽しみだね。เราก็จะมีตะกร้าให้มาแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือตรงที่โซเมงจะใส่และนี่ก็คืออุปกรณ์ นี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ ตะกร้าใส่โซเมงเราจะลองคีบจากตรงนี้ดูนะว่าเราจะทำได้ไหม โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงเราจับได้แล้ว อืม งั้นขอไปแบบชิมกุลุก่อนเลยแล้วกันนะคะ โอ้ย มีขนติด อืม 涼しい。なんか、氷入ってるみたい。だけど、氷入ってないよな。うん、ただの体温のこれでいけるの。で、คนญี่ปุ่นมาเขาเอาโชงะค่ะ ใส่ลงไปด้วยแล้วก็ หอมซอยนะคะ ใส่แบบนี้ แล้วเราก็จะกิน แบบนี้ อืม อร่อยมากค่ะ อะไรอ่ะ มีอะไรมาด้วยอ่ะ なんか来たよ。果物これと食べるの？うん。うん。เหมือนลูกอุแมะเลย เหมือนลูกอุแมะหรือไม่ก็ เหมือน ลูกพีช ลูกพันช์เหรอ พีช กันนะ ก็คือของหวาน เฮ้ย เนี่ยเหรอของหวาน อืม
มันคือลูกเชอร์รี่ค่ะทุกคน อร่อย
สนุกมากค่ะ <laughs> มีเม็ดเดียวเหรอ
จบแล้ว
もし、もみじある時期に来るともっと綺麗だろうね。でも夏はそうめんだけどね。 <laughs> もみじいっぱい、もみじ見た、見に行きたくなるね。みんな白いところで見るよね。どんな時期でもいいね。楽しみです。これあったかいお茶でね、ほっとする。
<laughs> แล้ววันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน คลิปหน้าคุณนายจะพาไปดูอะไรอย่าลืม กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปของคุณนายด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย